สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำหมวกซานต้าซานตี้ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยเทศกาลที่กำลังจะมาถึงและมาแรงในช่วงนี้นะคะ จะหนีไปไหนไม่ได้เลยนอกจากเทศกาลคริสต์มาสอีฟนะคะทุกคน ก็ในคลิปนี้แป้งเลยจะมีทริคดีๆเกี่ยวกับคริสต์มาสในช่วงนี้ในเกมซากุระมาสอนทุกคนกันนะคะ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ดูไปแล้วก็กดใจกดไลค์ให้แป้งด้วยนะคะทุกคน แต่ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถมาดูเพื่อแวะดูความรู้ใหม่ในเกมกันได้นะคะ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่ยังสงสัยนะคะว่า อยากจะใส่ชุดอื่น แต่อยากจะใส่หมวกซานต้าแซนตี้สวยๆต้อนรับคริสต์มาสด้วย แบบบางคนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อซานต้าก่อน เสื้อซานตี้ก่อนถึงจะมีหมวกนะคะ แต่ว่าแป้งเนี่ยไปรู้ทริคดีๆมาก็คือ ใส่ชุดนักเรียน ชุดนอน ชุดเล่น แต่ใส่หมวกคริสต์มาสสีแดงขาวได้นะคะทุกคน ใครที่นึกไม่ออกก็คือจะเป็นแบบหมวกสีแดงขอบสีขาวๆแล้วก็จะมี ปีแบบปุ้ยๆกลมๆนะคะ สีขาวๆเนาะ ขั้นตอนแรกมาที่เมนูซ้ายบน ต่อมากดที่ Chara Edit Item Edit แป้งจะไปอย่างช้าๆนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจนะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนกดมาที่โหมดไอเทมด้านล่าง ต่อมากดมาที่โหมด Head ด้านบน หรือว่าเป็นโหมดที่เกี่ยวกับ Accessory ต่างๆใน พวกหัวนะคะ พวกสร้อย พวกหมวกเนาะ ให้ทุกคนกดมาที่ช่องที่ 4 นะคะ คำว่า Santa ให้ทุกคนกดเข้าไปนะคะทุกคน มันก็จะเป็นหมวกแบบนี้เนาะทุกคน เห็นไหมนี่คือหมวกซานต้านะคะ แป้งเนี่ยจะชอบใส่ชุดฤดูหนาวแบบนี้เนาะ แต่ว่าอยากมีหมวกคริสต์มาสน่ารักน่ารักเนี่ย ใครที่อยากจะปรับให้มันน่ารักแป้งแนะนำให้กดตัว Y ลบนะคะ ก็คือทำให้มันเอียงๆ แล้วก็กดให้มันเล็กลงนะคะทุกคน มันจะได้แบบดูน่ารักแล้วก็ดูสมกับเป็นหมวกนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย เหมือนไม่ตั้งใจใส่แต่ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนทุกคนทำหมวกคริสต์มาสอีฟเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ดูจบมาถึงตอนนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้กันด้วยนะคะทุกคน คลิปหน้าอยากจะให้แป้งเนี่ยสอนทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย